มองกัน
อ๋อได้ครับ
เริ่มเลยเนาะ
อ๋อนี่คือสัม
ไปผสมสัมภาษณ์
อ๋อ
อ่ะ
ครับ กับ The Rebound เนาะ
ครับผม
กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งสำหรับ มีน-ปิงเป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ได้มีโอกาสกลับมาเล่นซีรีส์กับน้องปิงอีกครั้งก็เป็นเรื่องที่3ครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคน น่าจะติดตามอยู่ครับผมเพราะแบบแฟนๆก็ รอดูซีรีส์ The Rebound อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับผมก็อย่างที่พี่มีนบอกไปนะก็เรื่องนี้เรื่องที่3นะครับเล่นคู่กันนะครับก็ ยังอยากแบบว่าฝากทุกๆคนให้ติดตามกันนะครับจริงๆเรื่องนี้เราถ่ายเสร็จตั้งแต่แบบ ธันวาปลายปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เดือน
เดือน6
มิถุนา ประมาณ6 เดือนแล้วอะไรเงี้ยก็ นานมากๆแล้วนะครับ
ใช่
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ยังต้องปรับอะไรกันในสามเรื่องเรื่องนี้ที่สามแล้วที่ของมีน-ปิง มันต้องมีไหม
ก็น่าเป็น บางบทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ซีนที่เข้าไปว่าแบบ ซีนนี้ต้องการอะไรซีนนี้แบบเราอยากเล่นให้มันออกมาเป็นแบบไหนที่ให้คนดูดูแล้วก็เข้าใจมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็มีบ้าง
เหมือนแบบว่าจองปิงเป็นคู่ปิงอยู่คนเดียวน้องปิงไม่ได้
นั่นน่ะสิยังไง แม่เขาบอกว่าเล่นคู่ด้วยกันมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
เล่นคู่กันตลอด
ส่วนพี่ปิงจองไม่ได้คู่ปิงคนเดียวเลยเราจะไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นแล้วใช่ไหม
เราเล่นตลอดเลย
อ๋อก็ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่แน่แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่3แล้วอย่างนี้ดีกว่าก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับน้องปิงอยู่
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าคือแบบว่าทำงานด้วยกันแบบว่ารู้อกรู้ใจและรู้แบบจังหวะ
ใช่ครับ รู้มือรู้มือเรียกว่ารู้มือ
มองตารู้ใจอ่ะมองตารู้ใจมองตารู้ใจ
เรียกว่ารู้มือกัน
เรื่องมองตาไหม
มองตามไหม
มองตาไหม
อะไรเนี่ยมอง
acting ก็เลยได้เลย
นะครับก็เหมือนแบบยิ่งเราร่วมงานด้วยกันบ่อยขึ้นก็เราก็ยิ่งเห็นแบบว่าความพัฒนาของแต่ละคนอะไรเงี้ยเพราะแบบเรื่องที่3แล้วมันก็เป็นแบบที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็เป็นบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ย
ที่เขาโค้ชเขาเป็นโค้ชบาสที่เป็นยังไงบ้าง
ก็แบบว่าแบบบางที มันจะต้องแบบมี movement อะแบบว่าหลอกแบบปุ๊บๆอะไรเงี้ยซึ่งปิงอาจจะเป็นคนแบบหลอกไม่ค่อยเป็น
อ่า
ปิงจะชูตเป็นอย่างเดียวแต่ว่าหลอกอะไรเงี้ยไม่เป็นพี่ปิงก็จะแบบว่าอ่ะแต่แบบอ่ะพลิกมาอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบขึ้นอย่างเงี้ย
ประมาณนี้
แล้วเขาสอนเทคนิคด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับแบบว่า มันจะได้แบบว่ายังไงอะดูดีอะเวลาแบบว่าออกมาแบบ
ขอท่าจะได้สวย
ใช่
ใช่ใช่ถ้าจะได้
ใช่ครับ
แล้วเราชอบท่าไหนสุดในการชูที่แบบโอ้โหเท่แน่นอน
สวย ถ้า จะเป็นท่า turn อะแบบว่า
อ๋อถ้า spin move
เลี้ยงมาแล้ว แบบว่าใช่แบบ
spin move
turn สักอย่างหนึ่ง
นักบาสก็จะรู้ว่า
spin move
ใช่
เรียกว่าอะไร
ให้คะแนนของผมถ้าเต็ม10เท่าไหร่
อะไรนะครับ
อ่ะ
ให้คะแนน
โค้ชให้
โค้ช
อ๋อเต็มสิบ
คะแนนเท่าไหร่
1 10
เต็มสิบให้ 20ครับอ๋อเต็มร้อยเหรออ๋อ
เต็มร้อย เรา
ฮะ
เป็นให้ก็คือให้คะแนนโค้ชที่สอนเราเนี่ยให้20เต็ม 10 แล้วโค้ชให้คะแนนนักเรียนเท่าไหร่คะ
ให้ 20 ใช่
ให้100เลยครับ
เออเต็มเท่าไหร่เต็ม10
ให้100 เลยให้100 เต็ม10ใช่ใช่เต็ม10
ถ้า part เรื่องของบาสอาจจะแบบไม่ได้ห่วงกันแล้วเพราะว่ามีโค้ชสอนใกล้ชิดเนาะมี
ครับผม
part ไหนในซีรีส์เรื่องนี้ที่แบบ ต้องรอดูแล้วมันยากสำหรับเราด้วย
คือน่าเป็นคือจริงๆมันมีหลาย moment มากเลยในซีรีส์ครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ part ที่เป็นบาสเกตบอลอย่างเดียวก็เป็น part ในครอบครัวบ้าง part ที่แต่ละคน มีความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้โหมีหลายอย่างนะครับที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์นี้นะครับ
ใช่
แล้วของ
ก็ อยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่ายังไงอ่ะ ดูแบบว่า อ่า ดูแบบ
ภาพกติกา
ดูจริงเออแบบดูจริงๆอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากนะสำหรับผม แต่ยังไม่ดูนะแต่รู้สึกว่ามันสนุก
ตอนถ่ายสนุกใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
ในเรื่องเป็นอยู่กับย่าใช่เป็นอยู่กับย่าตลอดเลย ครับ
แล้วมันมีน่าจะเห็นอะไรนะมีในส่วน part ที่ไม่ได้ที่โรงเรียนเนอะของทางมีแสดงว่ามีพวกแบบ
เอามีน
dark side แบบดราม่าอะไรไหม
ก็เป็นคนละ แบบยังไงอะคนละ way กันเลยก็คืออันนี้จะเป็น part แบบโรงเรียนแบบ อยู่ในโรงเรียนอยู่ในกฎกติกาอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะแบบไม่อยู่ในกรอบคืออะไรก็ได้อิสระแต่ก็แฝงมาด้วยแบบ
เด็กๆใสๆ
สิ่งต่างๆที่จะเจออะไรเงี้ยครับ
แต่ความหวานความจิ้นล่ะ ความฟินอะไรพวกเนี้ย
มีมี
มีแน่นอน
แน่นอนใน teaser นี่คือแบบ
มีแน่นอน
เปอร์เซ็นต์
คือไปดูแล้ว
น้อย teaser อันนี้แค่เล็กเล็กน้อยในจิบๆครับ
คือทุกคนต้องดูถึง EP
12
12อ่ะ จริงๆ
อะไรความจิ้นมาอีก
ไม่ใช่แบบว่ามันยังไงนะแบบว่ามันจะมาแบบปุ๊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 บเนี่ย EP 12ก็จะแบบ
ใช่ ให้ดูถึง12เลย
ใช่
มันเป็นถึงขั้นแบบว่าตัวเรียนซีหรืออะไรอย่างนี้นะหรือมันมันเรือตั้งแต่
เออ
เรา
มันก็แบบไม่ได้คือมีใช่มีแน่นอนแต่ต้องรอดูว่าจะไป
ก็ต้องรอดู จะไปถึงขั้นขั้นไหนอะไรเงี้ยเออ
ขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ขั้นไหน ตอนในแต่ละ นักแสดงอะไรเงี้ยแล้วแต่บท
มันยังมี moment เขินอะไรไหมเวลาเราเล่น
ไม่นะ
ก็ไม่ค่อยครับ
เฉยๆ ไม่ค่อย
ไม่เขินแล้ว
ไม่ค่อย
ทำไมอ่ะทำไมไม่เขิน สนิทกันมากเลย
ก็ไม่เหมือนรู้สึกว่าเออ
เจอกันแบบ เจอกันจนชินแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าก็คือนอกจากเรื่องที่3ก็4 5 6มาสบายมาก
สบายมากชิว
เลยเหรอ
ชิวชิว ชิวๆมาก
มันมี อะไรอย่าง
อันนี้ก็เป็นแบบ
นี้ เอ๊ะแวบๆพี่ก้อง
น่าเป็น ก็ตอนนี้ก็มี
พี่ก้องนะเห็นไหม
fan meet แหละ
ใช่ใช่มี
fan meet event แล้วก็แต่ถ้ามีแบบว่ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวหน้าทุกคนน่าจะ
fan meet
มีอะไร spoil ได้
รู้กันครับใช่ใช่
spoil ไหม
บ้าง
ตอนนี้ก็ fan meet
แต่มีพวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
fan meet ต่างประเทศ
เดี๋ยวเดือน หน้าเดือนกรกฎาไปญี่ปุ่นครับ
เดือนหน้า
เป็นอันนั้นไหนเป็น
เป็น fan meeting ครับ
นี้
เป็น fan meet ครับช่วงนี้ก็เก็บตัวซ้อม fan meet อยู่
เตรียมตัวอะไรไปถึงขั้นไหนแล้วมีเซอร์ไพรส์กับแฟนชาวญี่ปุ่นเลยครับ
ครับผม
ก็คาดว่าโชว์ที่ญี่ปุ่นก็โชว์ทั้งหมดสองรอบก็
ก็
ก็จะอยากโชว์ยังไงอะแบบแต่ละโชว์ก็ หวังว่า
แบบ
เอ้ยไม่อยากให้เหมือนกันเลย
คาวาอี้คาวาอี้
ไม่อยากให้เหมือนกันทั้งสองรอบเลยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเรามา ฝึกฝนแล้วก็มาตกลงกันว่าจะยังไงต่อ จะแบบ
พร้อมแล้วก็ถึงจาก
ใช่
ใช่ครับ ก็
ค่ะ
โอเค
ครับคุณซีรีส์
ครับผมก็ฝาก The Rebound เกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผม on air ทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลา2 ทุ่มนะครับดูได้ทางวิวที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมวิวอ่านว่าวิวนะครับ
วิวนะครับ ก็อย่างนั้น
อืม
ได้
มีโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆไปก่อนแล้ว
ครับครับ
แล้วที่จะฟัง
ครับ